สัพพะโรโค
อืม
วินัง ส่วนตุมาเจภวะวันทรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวัง
อืม
สนะสิเลนสนิจังวุธาปจายโนจัตตรวธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังภาลัง
สัพพีติโยวิมาชานตุสัพพโรโควินัสต่อ
สอนทุมาเตภวะวันทรายโย
อืม อืม
สุขีติขายุโกภวะอภิวาทนะ
โอเค ทีนี้นอสินดิปานาติปาตาเวรมณี
ปานาติปตาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
อืม อืม
มุสาว
ผิด
เต
อทินนาก่อนอย่ามั่ว
นาเนเตเนเว
ศีลห้าข้อยังท่องไม่ได้เลยไปพายยังไงวะ
อธินาเทนาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
อ่าข้อสาม
ครับ
ข้อสาม
มุสาว
ผิด ข้อสามเป็นพระ
ครับ
ถ้าเป็นคนก็ใช้กาเมสุมิจฉาถ้าเป็นพระใช้อพรหมจริยาจำไว้
ปรมจริยา
เอ๊มั่วนี่ว่า
นีสขาปะตังสมาธิยามิ
อย่ามาหามั่วแถวนี้นะเดี๋ยวโดนยิง บอกเลย
ครับ